สวัสดี วันนี้จะพามาดูการถ่ายงานของ Serum แบรนด์ Floral Flower กันนะคะ งานนี้ลูกค้าเน้นมาว่าขอความเป็นดอกไม้ ความหวาน ความละมุน แล้วก็ความหรูหรา ก็จะมีการใช้ background สีขาว เพื่อเพิ่มความ clean ความหรูหราของงาน การจัดองค์ประกอบในการถ่ายภาพ ก็จะเน้นตัวสินค้าเป็นหลักก่อนเลย โดยไอเดียของเซตแรกนะคะ ก็คือจะเป็นดอกไม้วางอยู่ด้านหลัง แท่นวางสินค้า โดยให้สินค้าชัดที่สุด ส่วนด้านหลังก็จะเบลอนิดนึง นี่อันนี้เราก็จะใช้สีเขียวของใบไม้มีความธรรมชาติเป็นโฟกัสด้านหน้า เพื่อเพิ่มสีสันและความสดใสขึ้นมานิดนึง ส่วนองค์ประกอบอื่นๆนะคะ ในการถ่ายเนี่ยข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเว้นสเปซเผื่อให้ลูกค้านำไปใส่ข้อความหรือว่านำไปทำแอดโฆษณาเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะลองเอาตัวผลิตภัณฑ์วางบนดอกไม้เพื่อจะเพิ่มมิติใหม่ เพิ่มไอเดียใหม่ในการถ่ายภาพ ส่วนเซตนี้นะคะก็จะเป็นการนำพวกแท่นวางสินค้าพวกพ็อปอื่นๆมาวางเพื่อเพิ่มมุมมองเพิ่มมิติด้านหลัง การส่งงานเซตนี้คือทางเราดีใจมากเพราะลูกค้าชอบมาก จบแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ